วันนี้แบ่งปันทุกท่าน วิธีประเมิน ทองคำช่วงที่มันราคานิ่งๆนะครับ ใครที่ ดูกราฟของฮวงเซงเฮงวันนี้มันจะเป็นเงี้ยมันจะไม่วือหวาครับ มันจะนิ่งฉะนั้นเล่นสั้นก็เสี่ยง นะครับ เพราะ มันไม่ได้เป็นเหมือนที่ผมแนะนำนะพี่มันแบบนี้ แบบนี้นะครับ ฉะนั้นมาดูนะครับว่า สถานการณ์ทองคำมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ ผมต้องบอกกันนะว่า มันเป็นตัวเลขหลอก นะครับเพราะนักลงทุนระยะสั้นอ่ะ ทุกคนต่างถือในมือ รอมันดีดไปที่ เท่าไหร่ถ้าทองไทยก็ 44,000 ทุกคนก็ไม่กล้าโยนเลย ก็ยัง ถือไว้ในมือนะครับ เพราะว่า ยังไงก็ รอสถานการณ์อะไรเข้ามานะครับ มาดูนะครับว่า สถานการณ์ที่ทองคำ มันจะดีด มีอะไรบ้างนะครับข้อแรกนะครับ รอเฟดปรับดอก 17 18 นี่นะครับ ซึ่ง ผมไปดูการคาดการณ์ของนักลงทุนหลายคนแล้ว ให้น้ำหนักไปที่ประมาณ 60% นะครับ ที่เฟดจะปรับดอก นะครับอันนี้ท่านก็คิดเผื่อแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่า มันไม่ได้ ปรับอะไรนะครับ มันก็จะไปที่เงินนะครับ แล้วก็สอง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่า รอยต่อแล้วกัน ระหว่าง โจไบเดนกับ โดนัลด์ทรัมป์ นะครับซึ่ง ผมเคยบอกหลายคนแล้วว่า โจไบเดนคือทองทรัมป์คือเงิน ฉะนั้นราคามันจะอยู่ประมาณ 43,000 อะไร 42,000 อะไรพวกนี้ มันจะไปไหนเราจะมองเห็นทิศทางไม่ชัดเจนครับ แต่ปีหน้า คุณจะเห็นทิศทางที่ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเกี่ยวกับทองคำหรือแลกเปลี่ยน ชัดเจนขึ้นครับเพราะว่า ทำขึ้นมารับตำแหน่งโดยตรงนะครับ แล้วอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับที่ตอนนี้คนก็รอคือรอรัสเซียบุกหนักนะครับ ถ้าบุกหนักไปที่ยูเครนปุ๊บ แน่นอน นาโต้ อาจจะต้อง ส่งอะไรมาทั้งหลายปวงอาวุธยุทโธปกรณ์มาให้ยูเครน หรือไม่มันอาจจะไม่เป็นศึกเฉพาะรัสเซียยูเครนอาจจะเป็นศึก รัสเซียนาโต้นะครับ ซึ่งอันนี้ ทองมีโอกาสดีขึ้นไปนะครับนู่นหนำว่าเผลอๆ 45,000 นะครับ แล้วช่วงนี้หลายคนก็มาถามว่าเอ๊ะแล้วไปลงทุนอะไรต่อนะครับ ผมบอกหลายคนนะครับว่า ช่วงนี้ ถ้ามันไม่ออกทอง มันจะเป็นเงิน นะครับใครที่จดค่าเงิน หรือใครที่เอาคู่มือไปศึกษานะครับ เงินมันดีดนะครับ โดยเฉพาะประเทศที่ค้าเงิน คุณไม่เชื่อ คุณลองไปดูค่าเงิน นะครับ สิงคโปร์อะไรพวกเนี้ย ฟรังก์สวิส ดอลลาร์ หรือแม้แต่ฮ่องกงนะครับ ดีดตัวขึ้นครับ หรือสกุลเงินที่หนึ่งที่ผมแนะนำคือปอนด์สเตอร์ลิง โอ้โห ราคาช่วงนี้ก็ถือว่าราคาเป็น น่าสนใจครับสำหรับ ปอนด์สเตอร์ลิง นะครับ ทุกท่าน ลองเอาไปพิจารณาดูนะในสิ่งที่ผมแบ่งปันวันนี้นะครับ เพราะว่า ถ้ามันไม่เงินก็ทองแค่นั้นเอง ถ้าทำมามันก็ไปเงิน เงินก็ไหลไปเพราะทุกอย่าง มันมีที่มาแล้วก็มันมีที่ไป เงินจะไปสู่ผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับ แล้วเงิน จะมาสู่ทองคำเมื่อมีคำว่าตื่นตระหนกกลัวสงครามอะไรทั้งหลายทั้งปวง นะครับ ฉะนั้นฝากไว้นะครับเดี๋ยวมีอะไรผมมาอัปเดตนะครับสวัสดีครับ